พุทธประวัติ บทที่ 8 เสด็จกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ซึ่งตั้งอยู่ทางใต้ทิศบูรพาของชมพูทวีป เป็นแว่นแคว้นใหญ่ เป็นที่มีอำนาจและบริบูรณ์ด้วยสมบัติ คับคั่งด้วยประชาชน ทั้งรวมเอาอังคชนบทเข้าด้วย มีอาณาเขตติดต่อกับแคว้นโกศลและกาสีวัชชี มีกรุงราชคฤห์เป็นนครหลวง พระเจ้าพิมพิสารปกครองโดยสิทธิขาด ทรงยศเป็นมหาราช แต่ในบาลีไม่ใช้คำว่ามหาราช จึงเรียกว่า ราชามาคะโท และเป็นที่มากด้วยเจ้าลัทธิต่างๆ พระบรมศาสดาจึงทรงเลือกเอาแคว้นนี้เป็นที่ประกาศพระศาสนาและเป็นที่ตั้งแห่งพระศาสนาเป็นปฐม โปรดพระเจ้าพิมพิสาร ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณคยาสีสะพอสมควรแล้ว จึงพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ ประทับอยู่ณลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม ครั้งนั้นกิตติศัพท์ของพระพุทธองค์ก็ขจรไปในที่ต่างๆ ครั้นทราบถึงพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นเจ้าแห่งแผ่นดินมคธ พระองค์ก็เสด็จพร้อมด้วยบริวารออกไปเฝ้าพระบรมศาสดาถึงที่ประทับ ถวายนมัสการแล้วประทับอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง ฝ่ายราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสารนั้น ก็พากันแสดงอาการต่างๆนานา บางพวกก็ถวายบังคม บางพวกเพียงแต่กล่าววาจาปราศัย บางพวกเพียงแต่ประนมมือ บางพวกร้องประกาศชื่อและโคตรของตน บางพวกก็นิ่งอยู่ ทั้งห้าพวกนี้ต่างมีความสงสัยว่า ระหว่างพระสมณโคดมกับพระอุรุเวลกัสสปะ ใครเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันแน่ พระศาสดาทอดพระเนตรเห็นอาการของข้าราชบริพารเหล่านั้น ที่มีอาการแตกต่างกันไป มีพระประสงค์จะให้พระอุรุเวลกัสสปะซึ่งเป็นที่นับถือของชนเหล่านั้น ประกาศให้ทราบถึงความที่ลัทธิเดิมของตนไม่มีแก่นสาร เพื่อจะได้สิ้นความเคลือบแคลงสงสัยแล้ว จะได้ตั้งใจคอยฟังพระธรรมเทศนา จึงตรัสถามอุรุเวลกัสสปะถึงลัทธิที่เคยปฏิบัติมา พระอุรุเวลกัสสปะจึงกราบทูลว่า ลัทธิที่เคยประพฤติปฏิบัติมานั้น หาแก่นสารสาระมิได้ แล้วลุกขึ้นทำผ้าห่มเฉียงบ่า ซบศีรษะลงที่พระบาทกราบพระศาสดาทูลประกาศว่า พระองค์เป็นศาสดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวกผู้ฟังคำสอนของพระองค์ ครั้นแล้ว แสดงปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปในอากาศสูงเจ็ดชั่วลำตาล ลงมากราบแทบพระบาท ประกาศตนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ทำอยู่อย่างนี้ถึง7 ครั้ง คลายความสงสัยของข้าราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสารให้หมดสิ้นไป ข้าราชบริพารได้เห็นและได้ฟังดังนั้น จึงน้อมใจในการฟังธรรมโดยเคารพ พระบรมศาสดาทรงแสดงอนุบุพพีกถาและอริยสัจสี่โปรดพระเจ้าพิมพิสารและข้าราชบริพารให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล 11 นหุต คำว่านหุตหมายถึงหน่วยของการนับ 1 นหุตเท่ากับ 11 หมื่น คำว่าหมื่นก็เป็นหน่วยการนับในสมัยโบราณของไทยเช่นกัน 11 นหุตเท่ากับ 110,000 และให้ตั้งอยู่ในไตรสรณคมอีก1 นหุต รวมเป็น 12 นหุต ความปรารถนาของพระเจ้าพิมพิสาร 5 ประการ ตั้งแต่เมื่อพระเจ้าพิมพิสารเป็นขัตติยกุมาร ยังไม่ได้อภิเษกนั้น พระองค์เคยตั้งความปรารถนาไว้5อย่าง คือ 1. ขอให้ข้าพเจ้าได้รับอภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดินในมคธนี้ 2. ขอท่านผู้เป็นอรหันต์ผู้รู้เองเห็นเองโดยชอบ พึงมาสู่แว่นแคว้นของข้าพเจ้า ผู้ได้อภิเษกแล้ว 3. ขอให้ข้าพเจ้าได้นั่งใกล้พระอรหันต์ 4. ขอพระอรหันต์นั้นพึงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้า และข้อที่ 5 ขอข้าพเจ้าจงรู้ทั่วถึงธรรมของพระอรหันต์นั้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงเห็นว่าความปรารถนาของพระองค์ถึงพร้อมทั้ง5ข้อนี้แล้ว จึงกราบทูลแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทูลถวายความสำเร็จพระราชประสงค์ดังนี้แล้ว จึงสรรเสริญพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ แสดงพระองค์เป็นอุบาสก ทูลอาราธนาให้พระศาสดาพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์เสด็จไปเสวยในพระราชนิเวศในวันรุ่งขึ้น ก่อนจะเสด็จกลับ ครั้นรุ่งเช้า พระพุทธองค์พร้อมทั้งภิกษุสาวกก็เสด็จไปสู่พระราชนิเวศ ทรงประทับบนอาสนะ พระเจ้าพิมพิสารทรงอังคาสด้วยอาหารอันประณีตด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง แล้วประทับที่ข้างหนึ่ง ทรงดำริหาที่จะประทับอยู่ของพระศาสดา ทรงเห็นว่าพระอุทยานเวฬุวัน หรือสวนไม้ไผ่นั้นเป็นที่สมควรจะประทับอยู่ของพระพุทธองค์ จึงทรงถวายเวฬุวันนั้น พระศาสดาทรงรับแล้วแสดงธรรมให้พระเจ้าพิมพิสารรื่นเริงในทาน แล้วก็เสด็จไปประทับณเวฬุวันนั้น ตั้งแต่ในกาลนั้นมาก็ทรงอนุญาตให้ภิกษุรับอารามที่ทายกถวายได้ตามปรารถนา จึงนับได้ว่าเวฬุวันหรือสวนไม้ไผ่แห่งพระเจ้าพิมพิสารนั้นเป็นอารามหรือเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา พระอัครสาวกออกบวช ครั้งนั้น มานพสกุลพราหมณ์ในกรุงราชคฤห์เป็นสหายกันสองคน ชื่ออุปติสสะหรือสารีบุตร เพราะเป็นบุตรของนางสารี และโกลิตะหรือโมคคัลลานะ เพราะเป็นบุตรของนางโมคคัลลี ได้พาบริวารจำนวน 250 คน ออกจากสกุลไปบวชอยู่ในสำนักสัญชัยปริพาชก นับตั้งแต่นั้นมาสำนักนั้นก็เจริญขึ้นโดยลำดับ เป็นที่นิยมชมชอบของคนเป็นอันมาก เมื่อทั้งสองศึกษาลัทธิในสำนักอาจารย์สัญชัยปริพาชก ไม่นานก็สิ้นความรู้ของอาจารย์ อาจารย์จึงตั้งให้เป็นอาจารย์สอนศิษย์ในสำนัก มีศักดิ์เสมอด้วยตน สหายทั้งสองคน คือโกลิตะ และอุปติสสะนั้นปรึกษากันว่า การบวชอยู่ในสำนักนี้ไม่มีประโยชน์ ลัทธินี้ไม่ใช่ทางเข้าถึงโมกขธรรม เราควรจะพยายามแสวงหาอาจารย์ ผู้มีความสามารถต่อไป จึงได้ทำสัญญากันไว้ว่า ผู้ใดได้บรรลุธรรมพิเศษก่อน ผู้นั้นจงบอกแก่กัน ในวันหนึ่ง อุปติสสะมานพหรือสารีบุตร เดินไปพบพระอัสสชิ ซึ่งเป็นหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ ท่านได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ เห็นพระอัสสชิมีอาการน่าเลื่อมใส จะก้าวไปถอยกลับคูแขนเหยียดแขน แลเหลียวแล้วดูเรียบร้อยทุกอิริยาบถ ทอดจักษุแต่พอประมาณ จึงเข้าไปกราบถามด้วยความเคารพว่า อินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก ผิวพรรณของท่านหมดจดผ่องใส ท่านบวชจำเพาะใคร หรือว่าใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร พระอัสสชิเถระจึงกล่าวว่า ผู้มีอายุ เราบวชจำเพาะพระมหาสมณะศากยบุตร เราเป็นผู้บวชใหม่ มาสู่ธรรมวินัยนี้ยังไม่นาน ไม่สามารถแสดงธรรมแก่ท่านได้โดยพิสดาร แต่เราจะกล่าวแก่ท่านโดยย่อพอรู้ความดังนี้ ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะตรัสสอนอย่างนี้ ด้วยการสดับเพียงหัวข้อธรรมเพียงเท่านี้ อุปติสสปริพาชกก็ได้ดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา แล้วจึงถามว่า ตอนนี้พระศาสดาประทับอยู่ที่ไหน พระอัสสชิบอกว่าอยู่ที่เวฬุวัน ดังนั้นอุปติสสะก็กลับไปบอกแก่โกริตะ แล้วก็แสดงธรรมนั้นให้ฟัง โกริตะได้ฟังแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนอุปติสสะ สองสหายจึงได้ชวนกันไปเฝ้าพระศาสดา แล้วจึงพากันไปหาสัญชัยผู้อาจารย์บอกให้ทราบ ชักชวนให้สัญชัยปริพาชกให้ไปเฝ้าพระศาสดาด้วยกัน แม้จะอ้อนวอนชักชวนเพียงไร ก็ไม่สามารถจะโน้มน้าวจิตใจให้สัญชัยปริพาชกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ จึงได้ชวนปริพาชก ผู้เป็นบริวารของตนจำนวน 250 คนออกจากสำนักไปเฝ้าพระบรมศาสดาณเวฬุวันวิหาร ฝ่ายสัญชัยปริพาชก ผู้เป็นเจ้าสำนักนั้น พอเห็นปริพาชกออกจากสำนักกันมากมาย เห็นสำนักว่างเปล่า ก็เลยเกิดความเสียใจอย่างรุนแรง จนถึงการกาลกิริยาในเวลาต่อมา กาลกิริยาก็คือถึงแก่กรรม อุปติสสะและโกริตะ พร้อมด้วยบริวารจำนวน 250 คน พากันไปเฝ้าพระบรมศาสดาได้สดับธรรมเทศนาแล้ว ทูลขออุปสมบท พระองค์ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุทั้งสิ้น ภิกษุบริวารเหล่านั้นได้บำเพ็ญเพียรก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อน ส่วนพระโมคคัลลานะนั้นยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคจำนวนมากที่เกิดกับตน คอยฟังตอนต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ